กิจกรรมตัวเล็กแต่ร้าย ได้พาโปเกมอนตัวจิ๋วๆ มาให้พวกเราจับในอีเวนต์นี้กันนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย โดยในอีเวนต์นี้นะครับ ก็ยังเป็นครั้งแรกใน PokemonGo ที่เพื่อนๆเทรนเนอร์จะได้เผชิญหน้ากับมาเมบัตตะสีแตกต่างได้ ซึ่งกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายจะจัดในวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบ โมง จนถึงวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์เวลา สองทุ่มของปี สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาไทยนะครับ โบนัสในอีเวนต์นี้นะครับก็คือ เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการจับโปเกมอน และโอกาสเพิ่มขึ้นที่จะได้เผชิญหน้ากับโปเกมอนขนาด XXS และ XXL ในธรรมชาตินะครับ รายละเอียดของไข่ในกิจกรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงไข่ สอง กิโลเมตร โดยเจ้าไข่ สอง กิโลเมตร จะสามารถฟักได้เจ้าโทเกปี้ รูริริ ซูโบมี ลีชาน เนียสเปอร์ และเดนเดเนะนะครับ รายละเอียดโปเกมอนที่จะปรากฏตัวในธรรมชาตินะครับ จะมีเจ้าพารัส เนที มิโนมุจิทั้ง สาม ร่าง ไม่ว่าจะเป็นปอกใบไม้ ปอกทราย และปอกขยะ บาชูรุ ชิบิชิระสึ ฟลาเบเบ้ ดอกไม้แดง ดอกไม้น้ำเงิน ดอกไม้เหลือง และก็เจ้ามาเมะบัตตะนะครับ ซึ่งเทรนเนอร์บางคนอาจได้เผชิญหน้ากับเจ้าฟาเบเบ้ดอกไม้ขาว และก็ฟาเบเบ้ดอกไม้ส้มได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าฟาเบเบ้ดอกไม้แดง ดอกไม้น้ำเงิน ดอกไม้เหลือง สาม ตัวนี้นะครับ จะปรากฏตัวในธรรมชาติ โดยขึ้นกับว่าเพื่อนๆอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเจอฟาเบเบ้ดอกไม้แดง เพื่อนๆจะต้องอยู่ในทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง แล้วก็แอฟริกา ดอกไม้สีเหลือง เพื่อนๆต้องอยู่ในอเมริกา และสำหรับประเทศไทยนะครับ จะเจอฟาเบเบ้ดอกไม้น้ำเงิน ซึ่งปรากฏตัวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั่นเอง รายละเอียดการตีบอสในกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงนะครับ โดยจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์เวลา สิบ โมงนะครับ บอส ห้า ดาวจะเป็นดีอัลกาและบอสเมกาจะเป็นเมกาชาเรม และหลังจากวันที่ หก กุมภาพันธ์เวลา สิบ โมงเป็นต้นไป จะมีการเปลี่ยนบอสนะครับ โดยบอส ห้า ดาวจะเป็นเลิฟโทรอสฟอร์มอวตาร และบอสเมกาจะเป็นเมกาบันกิราสนั่นเองครับ ในกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายนะครับ ยังมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลา โดยให้เพื่อนๆนะครับทำภารกิจอย่างการจับโปเกมอนนะครับ เพื่อรับของรางวัลอย่าง เอ็กซ์ พี Monster Ball และการเผชิญหน้ากับโปเกมอนในทีมอีเวนต์นั่นเอง รายละเอียดรางวัลงานวิจัยภาคสนาม ก็จะเน้นไปที่ของรางวัลอย่างการเผชิญหน้ากับมิโนมุจิ และก็มาเมบัตตะ ส่วนคำท้านักสะสมนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จสิ้น จะได้รับของรางวัลเป็น Stardust และการเผชิญหน้ากับเจ้ามาเมบัตตะ และอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คืองานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปนั่นเอง เพื่อนๆสามารถส่งโปเกมอนทีมอีเวนต์เข้าร่วมตามเสาโปเกสต็อปที่มีงานโชว์ตัวได้เลยนะครับ เรียกได้ว่ากิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมสำหรับการเรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับกิจกรรมสุดจัดเต็มในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ แถมในกิจกรรมนี้เนี่ยชูโรงให้เจ้าโปเกมอนตัวเล็กตัวน้อย โดดเด่นขึ้นมาในกิจกรรมนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเพราะอยาก spoil เจ้าโปเกมอนเด่นใน Community Day เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพั ยี่สิบห้า อย่างคาบูรุโมะและก็โชโบมากิหรือเปล่า เพราะเจ้าสองตัวนั้นก็ตัวเล็กไม่แพ้กันเลย แต่ก็บอกเลยนะครับว่าสำหรับกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายเนี่ยไม่ค่อยดึงดูดใจผมสักเท่าไหร่เลยนะครับ ดึงดูดมากสุดก็คงเป็นการหาฟาเบเบ้สีแตกต่างซะมากกว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมตัวเล็กแต่ร้ายนี้ ลองเอามาพูดคุยกันบ้างนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ